สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่ ตั้งอยู่หลังตลาดสดวชิรบารมีจังหวัดพิจิตร พื้นที่ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ โรงพยาบาล และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พื้นที่ด้านหน้าสามารถจอดรถได้1คัน พอเดินเข้ามาในบ้านจะเจอกับห้องรับแขกมีพื้นที่กว้างจะวางโซฟาวางตู้วางอะไรได้ ด้านนี้จะเป็นหน้าต่างมองออกไปบริเวณหน้าบ้านและติดเหล็กดัดให้เพื่อความปลอดภัย บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย 84 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ภายในห้องนอนจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง บนเพดานจะเป็นฝ้าแขวนและมีหน้าต่างบานเกล็ดอยู่หน้าห้อง ถัดไปเราจะไปดูบริเวณหลังบ้านกัน ด้านหลังบ้านจะเป็นโซนทำอาหารพื้นที่ค่อนข้างเยอะ จะมีเคาน์เตอร์บาร์ มีซิงค์ล้างจาน พอเราเปิดหน้าต่างบริเวณรอบนอกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพื้นที่โล่งใช้ระบายอากาศได้ดี ต่อมาจะเป็นห้องน้ำจะอยู่ติดกับห้องครัว ภายในห้องน้ำจะเป็นสุขภัณฑ์ที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดและพร้อมให้ใช้งาน หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย